เมื่อสุริยนต์ ย่ำสนธยา เหล่านกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง อีกเมื่อไรจะโชคดี นี่ ไปพายเรือไปทางนู้นเก็บมะพร้าวกันค่ะ เย็นแล้วเนี่ยพายเรือได้แล้ว คล้ายๆกับว่าฝน ตั้งเค้าเนาะแต่ว่ายังไม่ยังไม่ตกหรอก ไปเก็บมะพร้าวตรงนั้นเก็บรอบๆสระเลยนี่แหละ ไปพายไปไป เพราะมันมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะมือเดียวเนี่ย ชนมะพร้าวแล้ว นี่นะนี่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 ลูกนี้ลูกนี้ลูกใหญ่ เสียหรือยังนะ มานี่มะพร้าว ไหนดูดิเสียหรือยัง เออนี่มันไอ้นี้ไปละ เฮ้ยมันมันเสียแล้วอันนี้เดี๋ยว ไปดูลูกที่ไม่เสียดีกว่า ไปไปทางนู้น มะพร้าวก็จะเยอะนะเยอะมากๆเลยแล้วมันก็ มันสูงเกินกว่าที่เราจะ ไปสอยมะพร้าวได้เราก็ต้องรอให้มันตกลงมาก็คือลูกที่สุกแล้ว รอให้มันตกลงมา นี่เห็นไหมเยอะมากเลยลูกมะพร้าวเต็มไปหมดเลยเนี่ยอยู่บนต้นน่ะ มีแมลงปอด้วยเฮ้ย ไปดูพาไปดูลูกมะเดื่อ มะเดื่อต้นใหญ่ๆเลย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าต้นมะเดื่อ พายลำบากเนาะพายมือเดียวเนี่ย นี่มีกัดด้วยนะเนี่ย ปู่ดักปลาไว้อยู่ตรงนี้ นี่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  นี่ถึงแล้วต้นมะเดื่อ เห็นไหมนะลูกดกเต็มไปหมดเลย นี่ดกไหม มะเดื่อไทยนะคะ นี่ให้ดูว่าเราพายมาไกลหรือยัง นี่เลย ไกลไหม ก็ไกลอยู่ โอเค ไป ไปเก็บลูกมะพร้าวดีกว่า ไปต่อ อ่ะ ได้มาลูกหนึ่ง ลูกนี้ไม่เสียนะ แล้วก็นี่ดูหอยเต็มไปหมดเลยเนี่ย หอย หอยขม อ่ะ ลูกนี้ไม่เสีย เอาไปได้ นี่ไงหอย นี่มีหอยเยอะแยะเลย เนี่ยเนี่ย อ่ะ เด็ดแต่มะพร้าว หอยเอาไปไว้เหมือนเดิม หอยเอาไป ให้มันโตกว่านี้ก่อน ค่อยเก็บมากิน เอ้า หล่นลงน้ำไปแล้ว เอ้า เก็บมะนาวก่อน เก็บมะนาวก่อน มะนาวเหลืองคาต้นเลยดูดิ นี่นี่หล่นอยู่ที่พื้นด้วยลูกนึงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปเอามะนาวลูกนั้นก่อน เอาได้แล้วมะนาว เออเชิง นี่ไง ได้มะนาวแล้ว ได้สองลูกเลย นี่ ลูกที่อยู่บนนู้น มองไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ อ่า ได้มะนาวมะพร้าว อ้าว ไปไหม อ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นว่าเสียไหม มะพร้าว นี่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  ดูตรงนู้นสิ หล่นลงเต็มเลย เห็นไหมใต้โคนต้นอ่ะ อ่า เห็นไหมเยอะแยะเลย นี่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 เยอะแยะเลย เดี๋ยวได้หยิบก่อน หยิบก่อน อ่ะ ได้เยอะละ ไปได้ละ ออกจากแอ่งนี้ได้ละ อ่ะ ไป ได้มะพร้าวเยอะแยะละ เดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นอีก อ่า เช่นเดิมค่ะ มะพร้าวที่เราได้มาก็จะติดนี่ไง เนี่ย เนี่ย หอยจุ๊บเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่เยอะแยะเลยนะ เราก็แกะออกไป แกะให้มัน ปล่อยมันกลับไปในน้ำ โอ้ย อี เอื้อมมือไกลๆลำบากนะ อันตรายได้เรือจม เยอะแยะ นี่กว่าจะลาก